สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฟักนะครับ แต่ว่าก็มาจากบริษัท SRC เราก็จะจำหน่ายพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับควายวัวทั่วไปครับ เป็นยาบำรุงยาถ่ายพยาธิผลิตภัณฑ์หลักๆ ที่เราใช้ใน สัตว์ครับ
ตัวผลิตภัณฑ์แนะนำนิดนึงค่ะ
ผลิตภัณฑ์มันมีหลายอย่างมากครับ ที่ใช้ก็จะเป็นส่วนยาบำรุง ยาถ่ายพยาธินะครับ แล้วก็เป็นยารักษากลุ่ม
ยาบำรุงคือ
บำรุงมันจะมีหลายทางครับ อยู่ที่เราเลือกใช้อาจจะเป็นพวกยาบำรุงเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ยาระบบบำรุงระบบการกิน กระตุ้นการกิน มันก็อยู่ที่ลักษณะการใช้ หรือบางเกษตรกรอาจติดยี่ห้อ ติดแบรนด์ก็จะใช้ยี่ห้อนั้นไปเลย ของผมอาจจะเป็นแบบ ผู้แทนขายก็จะขายเกือบทุกยี่ห้อครับ
แล้ววัคซีนนะคะเกี่ยวกับยา
วัคซีนเราก็มีจำหน่ายครับ พวกวัคซีน lumpy skin วัคซีน โรคปอด ในเราอาจจะยังไม่เคยได้ยิน แต่ตอนนี้ก็นำเข้ามาขายแล้วเป็นวัคซีนโรคปอดที่มันเจอบ่อยๆครับ นี่
ก็คือถ้าสนใจบำรุงควายหรืออะไรก็จะใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ดูแลเกี่ยวกับควายอะไรพวกนี้เนาะ
ครับผม
แล้วช่องทางการติดต่อหรือจำหน่ายตัวนี้ถ้าสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะเราจะซื้อได้
ช่องทางการติดต่อก็จะมีเป็นทางบริษัทของออฟฟิศนะพี่ครับ
มีจำหน่ายตามงานหรือ
หลักๆของผมจะเป็นค้าปลีกครับค้าปลีกส่งให้กับร้านใหญ่ๆอีกทีหนึ่งเราก็จะออกงานบ้าง
ออกบูธแบบตามงาน
ครับ ใช่ครับก็จะเจอการงานทุกงานพี่ครับ
ใช่ไหม ก็คือสามารถ ติดต่อทางบริษัทโดยตรงได้แล้วก็ตามงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็จะขายราคาส่งราคาเท่ากับที่เราส่งครับไม่ได้เป็นราคาเกษตรกร โรคของควายจะไม่ค่อยเป็นหนักครับของควายเราไม่ค่อยมีโรคเท่ากับวัว วัวเขาจะทำวัคซีนหนักแต่ของควายเรามันจะเป็นตามฤดูครับก็จะมีหนักๆก็จะเป็นคอบวมแต่เราทำวัคซีนกันไว้มันก็ป้องกันได้ครับ
โรคที่พบในควายส่วนมากก็จะเป็นคอบวม
ใช่ใช่ครับแล้วเป็นหนัก มีโอกาสเสียชีวิตแต่ถ้าเป็นโรคอื่นไม่ค่อยได้เจอครับก็จะมีปะปาย ครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมาก
ครับ